สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ supporter ของเราทุกๆท่านด้วยนะครับเนื้อหาในวันนี้ผมก็จะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมจากทาง XM ครับ XM ตลอดเดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้เขามีโปรโมชั่นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับมีอยู่ด้วยกันสองโปรโมชั่นโปรโมชั่นหนึ่งก็คือโบนัสเงินฝากครับฝากเท่าไหร่ได้เท่านั้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยได้สูงสุดที่ ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐอันนี้เป็นโปรโมชั่นที่หนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยสำหรับลูกค้า XM เท่านั้นนะครับและโปรโมชั่นที่สองครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยมีบัญชีเทรดกับทาง XM เขาเรียกว่า Welcome Bonus คือเมื่อก่อนเนี่ย XM นั้นเขาจะมี Welcome Bonus อยู่ที่ สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมครับแต่อันนี้เขาขยายใหญ่ขึ้นเป็น ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐเรียกได้ว่าเป็น Welcome Bonus ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังยังไม่เคยมีบัญชีเทรดกับทาง XM อันนี้เป็นโอกาสดีๆที่เราไม่อยากที่จะให้คุณผู้ฟังพลาดเลยนะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นที่ XM นั้นจัดขึ้นเพียงแค่ สามสิบเอ็ด วันเท่านั้นนะครับก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง นี้คุณผู้ฟังหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าแล้วเงื่อนไขเป็นอย่างไรบ้างอันนี้เงื่อนไขตามที่เราได้รับมาเนาะก็คือว่าเงื่อนไขเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนกับโปรโมชั่น สามสิบ ดอลลาร์ Welcome Bonus เลยครับก็คือเรายังไม่เคยมีบัญชีเทรดกับทาง XM มาก่อนแล้วคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยก็คือ ไอ พี address นะครับในการสมัครเปิดบัญชีเทรดนั้นจะต้องไม่ตรงกับ ไอ พี ที่เราเคยเปิดมาก่อนนะครับก็ถือว่าเรานั้นเป็นลูกค้าใหม่เลยครับเป็นลูกค้าใหม่ที่สมัครเข้ามาเทรดกับทาง XM เลยเมื่อเราสมัครเข้ามาคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็อาจจะไม่รู้ว่าจะสมัครอย่างไรดีขั้นตอนการสมัครยากหรือไม่ในการเปิดบัญชีเทรดกับทาง XM คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูวิดีโอในช่องของเราได้เลยนะครับผมก็ทำวิดีโอขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องการเปิดบัญชีกับทาง Broker XM เมื่อเรากรอกข้อมูลเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วครับเราก็ยืนยันตัวตนยืนยันที่อยู่เนาะรอสักครู่หนึ่งเราก็จะได้บัญชีมาเทรดแล้วนะครับทีนี้เขาก็จะมี option เกี่ยวกับโบนัสให้เราเลือกเนาะเราก็สามารถที่จะเลือกโบนัส ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐได้เลยแล้วเงื่อนไขในการถอนเงินมีอย่างไรบ้างคือในตอนนี้นะครับเงื่อนไขในการถอนเงินก็คือว่าเรานั้นจะต้องเทรดแล้วได้กำไรอย่างน้อยห้า ดอลลาร์สหรัฐในการเทรดเราถึงจะถอนกำไรออกมาได้แต่ก็จะมีเงื่อนไขหลอตขั้นต่ำอยู่ด้วยนะครับแต่หลอตขั้นต่ำเนี่ยก็ไม่สูงนะก็แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีที่เล็กลงมาอย่างเช่นบัญชีไมโครนะครับก็สิบ micro lot เท่านั้นเองนะครับก็คือหน่วยเทียบกันมันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตใน standard lot เรียกได้ว่าขั้นต่ำหลอตที่เขาให้มาผมเชื่อว่าอันนี้เป็นหลอตต่ำที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วนะครับก็คือมีขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตเท่านั้นเองและจะต้องเปิดออเดอร์อย่างน้อย ห้า ออเดอร์ถ้าพูดง่ายๆก็คือว่ามีเงื่อนไขในการถอนกำไรของเรานะครับแค่สามข้อเท่านั้นเองข้อแรกก็คือจะต้องได้กำไรอย่างน้อย ห้า ดอลลาร์สหรัฐข้อที่สองจะต้องเทรดอย่างน้อย ศูนย์จุดหนึ่ง ในบัญชี Standard หรือถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีไมโครก็จะ สิบ หลอตนะครับ และสุดท้ายข้อที่สามก็คือจะต้องเปิดออเดอร์อย่างน้อย ห้า ออเดอร์ขึ้นไป อันนี้เป็นเงื่อนไขในการถอนกำไร และกำไรที่เราได้มาจากการเทรดบัญชีโบนัสนะครับ ก็สามารถที่จะถอนได้เลย เรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังยังไม่มีบัญชีเทรด และต้องการที่จะเปิดบัญชีเทรด และต้องการที่จะอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเดียวกับ Uhas Trader คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเปิดบัญชีเทรดใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เราต้องขอบคุณมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังเปิดบัญชีเทรดภายใต้ลิงก์ของเรา อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราด้วยการแอดไลน์ at Uhas Thailand เพื่อที่จะมาพูดคุยกับเรา หรือถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอื่นๆนะครับ สามารถที่จะทักไลน์เรามาได้เลยนะครับ เราก็ standby พร้อมที่จะตอบคุณผู้ฟังอยู่ทุกเมื่อเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องบอกกับคุณผู้ฟังตรงๆเนาะ เราก็ไม่ได้กักอะไรกันอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่า คุณผู้ฟังสามารถที่จะติดตามอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับเงื่อนไขอื่นๆได้นะครับ ในคอมเมนต์เนาะ ถ้าเกิดว่าทางโบรกเกอร์นั้นเขาจะมีการเปลี่ยนเงื่อนไขหรือว่ามีการอัปเดตเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะรีบมาโพสต์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่เงื่อนไขปัจจุบันที่ผมได้เล่ามาเนี่ยก็คือเงื่อนไขที่เราสามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น จนกว่าทางโบรกเกอร์จะแจ้งมาว่าเออจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะ อันนี้ผมก็จะรีบมาคอมเมนต์เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมยังไม่ได้มีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับเงื่อนไข เท่ากับว่าเงื่อนไขยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็สามารถที่จะยึดจากวิดีโอที่ผมพูดได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังถึงตรงนี้นะครับ หวังว่าเราจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ยู แฮส ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด